ใหญ่จริงอะไรจริง จริงๆถ้าเขาไม่ตัดซะบ้างมันจะหักบ้างไหมถามว่าอะไรที่สำคัญในหน้าฝนนะครับ โทนับ เอาเรื่องเหมือนกันเว้ย มองกลับลงไปข้างล่าง เอ้ยเอาเรื่องเหมือนกันเว้ย ยังไม่ถึงเว้ย โหนี่คือทางเข้าถ้ำเหรอเนี่ยวิตาย วิตาย โอ้โห
เข้าได้นี่หว่า
เข้าได้เข้าได้ ไปเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยว พักก่อนดิ ไปตอนนี้นี่
อยากลงอ่ะ
ไปตอนนี้นี่ไม่ไหวนะ ผมก็ไม่รู้ครับ
อันนี้ถึงแล้ว
ดีใจอะไรเบอร์นั้นเนี่ย สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ไปไหนมาบ้างนะ เรามีชื่อภาษาอังกฤษแล้วนะครับ เท่เลยนะ Where did we go <laughs> แปลว่าเราไปไหนมานะครับ ก็นั่นแหละ ไปไหนมาบ้างนั่นแหละนะฮะ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปชมเส้นทางในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เป็นเส้นทางที่ผมรู้สึกว่ามันสวยแล้วมันก็อยู่ไม่ไกลกรุงเทพเลยนะฮะ คือ ปกติเวลาเราไปเที่ยวกาญจนบุรีเนี่ย ถ้าเราไปอำเภอเมืองนะครับ ไปในตัวเมืองกาญเนี่ย เราจะเที่ยวอยู่ฝั่งขวาของแม่น้ำนะ คือกาญจนบุรีถ้าเป็นอำเภอเมืองเนี่ย มันจะมีแม่น้ำไหลผ่านอยู่ประมาณสามสายด้วยกันนะ ก็คือแม่น้ำแควใหญ่นะครับ อยู่ทาง เหนือเหนือหน่อยนะ แล้วก็ แม่น้ำแควน้อยกับแม่น้ำแม่กลองนะครับ มันมาชนกันทั้งสามสายเนี่ยอยู่ตรงแถวแถวอำเภอเมืองพอดีนะครับ ฝั่งขวาของแม่น้ำก็จะเป็นแหล่งความเจริญครับ เป็นศูนย์ราชการ เป็นบ้านเรือน เป็น สถานีรถไฟนะฮะ มีสุสานสงครามโลกครั้งที่สอง มีแหล่งท่องเที่ยวนะที่สามารถเช่าจักรยานขี่ไปได้ในเขตเมืองนั่นแหละนะฮะ ส่วนฝั่งซ้ายครับ นี่คือเราข้ามแม่น้ำมา ข้ามแม่น้ำแม่กลองนะครับ มาฝั่งซ้าย เราก็จะเจอกับภูเขาครับ ซึ่งบนภูเขาก็จะมีวัดต่างๆนะ วัดบ้านถ้ำ วัดถ้ำแฝดนะครับ ถัดออกไปหน่อยก็จะเป็น วัดถ้ำเสือนะ อันนี้ก็คงรู้จักกันดี นอกจากนั้นยังมีต้นจามจุรียักษ์นะครับ ซึ่งก็เป็นจุดหมายปลายทางแรกของเราในวันนี้นะ ตอนนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามแม่น้ำแม่กลองมาแล้วนะครับ ใช้สะพานเหนือเขื่อนแม่กลองนะ เขาเขียนไว้อย่างนั้นในแผนที่นะฮะ ก็ขี่ตามถนนเส้นเลียบแม่น้ำมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เป็นถนนเลนสวนเล็กๆนะครับ ซึ่งก็เป็นที่ตั้งของหลายอย่างครับ มีทั้งโรงโม่หินแล้วก็สุสานครับ สุสานที่ว่าไม่ใช่สุสานแบบฝรั่งหรือว่าสุสานสงครามโลกนะฮะ เป็นสุสานแบบจีนนะครับ ฮวงซุย โดยสาเหตุที่มีฮวงซุยอยู่แถวนี้นะครับ เพราะว่าทำเลทองครับ เป็นทำเลที่มีเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยใช่ไหม ฮวงจุ้ยที่ดีมากๆนะครับ ด้านหน้าของสุสานเนี่ยเป็นน้ำนะครับ เป็นแม่น้ำแม่กลองที่ใหญ่มากๆ ส่วนด้านหลังเป็นภูเขานะครับ ก็ตรงตามตำราเป๊ะเลย ด้านหน้าเป็นน้ำ ด้านหลังเป็นภูเขา เงินทองไหลมาเทมานะครับ แล้วก็เก็บอยู่ในบ้าน เงินไม่รั่วไหลออกไป เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังจะผ่านโรงโม่หินนะ สังเกตได้ว่าซ้ายมือมีกองหินเพียบเลยนะครับ ถ้าดูในแผนที่เนี่ย ด้านขวาจะเป็นโรงโม่หิน สำหรับใครที่จะมาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นผ่านเส้นนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าคุณมาในฤดูอื่นเนี่ย จะเป็นยังไง แต่ว่าถ้าฤดูฝนก็น่าจะประมาณนี้นะครับ คือผมเคยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านโรงโม่หินที่อื่นในหน้าร้อนนะฮะ โชคร้ายมากๆ คือตรงนั้นเป็นถนนลูกรังด้วยนะ แล้วนึกออกไหมว่ารถบรรทุกหินน่ะวิ่งไปวิ่งมาจนถนนมันพัง <laughs> แล้วก็ความที่มันเป็นหน้าร้อนนะครับ มันไม่มีฝน ฝุ่นก็เยอะมากนะครับ อืม แล้วนึกดูว่าถนนมันพังอ่ะ ไม่สามารถที่จะขี่เร็วๆได้นะ ก็ต้องค่อยๆกระดึบกระดึบ <laughs> ดมฝุ่นไปตลอดทางเลยครับ นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะฮะ ที่ทำให้ผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์ในหน้าฝนมากๆ เพราะว่าวิวมันสวยมากด้วยนะ ไม่มีฝุ่นด้วย ตอนนี้เราถึงฮวงซุยแล้วครับ อย่างที่บอกเลยว่าด้านหลังเป็นภูเขาเห็นไหม ซ้ายมือเป็นแม่น้ำแม่กลอง วิวอย่างแจ่มเลยนะคุณ เหมาะกับการขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปมากๆครับ ลองดูนะ ลองชวนสาวมาก็ได้นะ <laughs> ผมว่าก็แปลกดีนะฮะ สิ่งที่ควรจะเตรียมนะครับ ถ้าจะมาเที่ยวมาขี่มอเตอร์ไซค์หน้าฝนแบบนี้นะ นอกจากเสื้อกันฝนกางเกงกันฝนแล้วเนี่ย ลองลองดูถุงกันน้ำรองเท้านะครับ ผมว่ามันก็ช่วยได้เยอะ เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ลุยฝนแล้วถ้าใส่ถุงกันน้ำรองเท้าเนี่ย รองเท้าจะไม่เปียก ซึ่งมันดีมากๆเวลาเข้าที่พักนะฮะ คนขี่มอเตอร์ไซค์จะรู้เลยอะ ถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ลุยฝนเนี่ย มันจะไม่สบายตัวไม่สบายเท้าเลยนะครับ ถ้ารองเท้าเปียกแล้วต้องออกทริป สองสาม วันเนี่ย ไม่ work อย่างแรง ลองหาถุงกันน้ำรองเท้ามาใช้ดูครับ ผมใช้แล้วมันดีมากๆ เอาล่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาสักพักหนึ่งนะ พักหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีโดน จี พี เอส หลอกบ้างอะไรบ้าง <laughs> ตอนนั้นทางมันปิดอยู่นะครับ ไป ขี่ตาม จี พี เอส ไปแล้วเขาซ่อมทางนะทางที่ จี พี เอส บอกให้ไปมันไปไม่ได้ <laughs> ก็เลย ก็เลยมีหลงบ้างเล็กน้อยนะครับ เป็นเรื่องธรรมดาของการเดินทางครับ เป็นเรื่องธรรมดาของคนใช้ จี พี เอส นำทางอะนะ ไม่ว่าจะรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ <laughs> หลายคนก็คงเจอแบบนี้มาแล้วนะครับ แต่ก็ไม่มีอะไรครับ ผ่านมาได้ด้วยดีนะ ตอนใกล้จะถึงต้นจามจุรียักษ์เนี่ยนะฮะ ตอนแรกผมจินตนาการไว้ว่า บริเวณต้นจามจุรียักษ์เนี่ยจะต้องเป็นแหล่งชุมชนแน่เลย ต้องมีบ้านคนมีอะไรแบบ เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย แต่เอาเข้าจริงๆนะครับ สามกิโลเมตรสุดท้ายก่อนจะถึงต้นจามจุรียักษ์เนี่ย ไม่มีบ้านคนเลยนะ เป็นทางแบบค่อนข้างที่จะเปลี่ยวๆเล็กๆนะฮะ แต่ว่าพอไปถึงต้นจามจุรียักษ์เนี่ย บริเวณนั้นเป็นแหล่งชุมชน มีบ้านคนนะครับ แล้วก็มีชาวบ้านมาตั้งร้านอาหาร มีห้องน้ำ มีทุกอย่างฮะ มีลานจอดรถ มีของขาย สบายใจได้ครับ ถ้าขาดเหลืออะไรตรงนั้นมีแน่นอน โอ้ยถึงแล้ว ยักษ์เลย นี่คือต้นจามจุรียักษ์ครับ มาถึงแล้วตรงลานจอดรถก็ พื้นเป็นดินดินทรายๆหน่อยนะฮะ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ขาตั้งก็ระวังเดี๋ยวจะล้มแบบผมนะ อ่ะ ก็อย่างที่เห็น ตรงนี้ปรับปรุงละ เป็น สถานที่ท่องเที่ยวมากขึ้นนะครับ ทำลานทำทางเดินอะไรแบบ เป็นที่เที่ยวไปแล้วล่ะ เป็นที่เที่ยวไปแล้ว ต้นจามจุรียักษ์ก็ยักษ์จริงๆนะ เบ้อเร่อเลย ใหญ่ นะ คุณบีก็เดินสำรวจ เราก็เดินสำรวจไป ตามคุณบีไปนะครับ เดินมาดูไก่ ไปเดิน เดินเข้าไปดูตรงโคนต้นนะ ว่ามันเป็นยังไง ไป ไป ไปสิ ไปสิ เออ หัวเปียกแล้วใส่หมวกกลับเข้าไปนี่ก็ <laughs> หมวกก็จะเปียกตาม โอเคครับ เดินครับ อ่ะ หันหน้าเข้าหาต้น ฮึบ ถ่ายก่อน ฮึบ ไป ไปเลย โอ้ยักษ์จริงๆ
ดึงหมวกให้หน่อย
ดึงหมวก โอเค เฮ้ย มัน มัน อ๋อ จอมันมืดไป โอเคครับ ใหญ่จริงอะไรจริง เดินวน วนนี่แล้วกัน เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวนี่ อืม ใหญ่ใหญ่ เออ จริงๆถ้าเขาไม่ตัดซะบ้าง หมายถึงว่าทอนกิ่งแบบปลายๆออกมั่งมันจะหักมั่งไหมอ่ะโอ้ยแต่นี่ก็มีตัดนะเห็นกิ่งนี้ก็โดนตัดไปแล้วนะ
นี่ไงเขาก็ตัดอยู่ตลอดแล้วเนี่ย
ก็ตัดบ้าง
อันนั้นก็ตัด
อืม โอเค ก็กลัว กลัวว่าแบบมันจะรับน้ำหนักไม่ไหวโดนฝนแล้วมันจะหัก
เขาก็ให้เหยียบข้างล่าง
อืม
ห้ามเหยียบราก
ครับ
งั้นหล่นไปถึงขนาดตรงนั้นแล้วมันจะขึ้นเป็นต้นใหม่ได้ไหม
ไม่ ไม่ไม่
มันจะแบบเห็นเป็นดินก็เลยออกงอกรากออกมาแทน
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ก็คือถ้าไม่ตอนแต่ว่ามันแบบโดนดินทับไปเองอย่างเงี้ยมันจะ
เออก็เป็นไปได้มั้ง
มันจะเหมือนตอนกิ่งไหม
ก็เป็นไปได้มั้ง ถ้ามันมีแผลถลงถลอกอะไรเงี้ยเป็นไปได้นะ มีขี่ม้าถ่ายรูปชมวิวด้วย ห้าสิบบาท แต่ตอนนี้ไม่มีม้านะฮะ วันนี้มันวันจันทร์
วันนี้มันวันจันทร์เออ
ไม่มีนักท่องเที่ยว เออ ใช่ อย่างงว่าทำไมผมมาแล้วแบบว่าโล่งๆอะไรอย่างงี้นะฮะ หนึ่งคือฝนตกครับ สองประเด็นหลักเลยคือวันนี้วันจันทร์นะฮะ เขาคงมาเที่ยวกันไปแล้วนะฮะ เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ มีป้ายเต็มไปหมด ห้ามเดินลัดสนาม ลัดสนามรอลิงนะ ไม่ใช่รอเรือนะครับ
จะได้แน่นๆ
อืม นะ โอเค
เขาหมวกให้หน่อย
รีบเดินไปไหม เขาจะถ่ายรูป เดินไปทางไหนดีอะ
เดินออกไปเลยได้ไหม
เดินเดินเดิน เดินออกไปเลย ไม่ออก ไม่ออก ไม่เดี๋ยว
ก็มันจะไม่เห็นหรือไงมันก็เห็นอยู่ดี
ไม่ ไม่ก็เดิน อ่ะ เดี๋ยววนไปให้วนอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ อ่ะ ต้นจามจุรียักษ์ มา
หัวมันยุ่ง
ต้นจามจุรียักษ์แล้วนะจ๊ะ ยิ้ม อี อี มันต้องมีสวยสักมุมแหละ อี
ไม่มีอ่ะ
อี โอเค พอละ <laughs> มันต้องได้อะ เชื่อดิ เยี่ยมชมต้นจามจุรีเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปวัดอะไรนะ
ก็เพิ่มหมวก
วัดบ้านถ้ำใช่ปะ ถ้ำมังกรสวรรค์
ยังไม่รู้
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวมันก็ถูกเองอ่ะ สักอย่าง โอ้ย แฉะ แฉะ หน้าฝนก็ข้อเสียตรงนี้นะครับ ดินมันแฉะ
โอ้
เดินลำบากนิดนึง แต่นอกนั้นก็ดีอ่ะ วิวสวยตลอดทางเลยนะ ถามว่าอะไรที่สำคัญในหน้าฝนนะครับ โทนาฟ <laughs> ระวัง
อยู่เอาไว้นะอ่ะหลุด
ระวังเชื้อลงเชื้อรา ต้นจามจุรียักษ์ก็คงประมาณนี้ เรามาเดินวนรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็ถ่ายด้วย GoPro แล้วก็ไปแล้วนะครับ ชื่นชมกันแค่นี้ จากต้นจามจุรียักษ์นะครับ เราเดินทางแค่ประมาณไม่ถึง ยี่สิบ นาทีนะ ก็จะไปถึงวัดบ้านถ้ำที่หมายสุดท้ายของเรานะครับ ในการเที่ยวกาญจนบุรีรอบนี้ <laughs> รอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ ถ้าคุณมากาญจนบุรีแล้วยังไม่เคยมาแวะวัดบ้านถ้ำเลยนะครับ ผมแนะนำให้ลองมาดูสักครั้งหนึ่ง นอกเหนือจากเส้นทางที่ สวยงามที่เราได้เห็นไปในช่วงต้นคลิปนะครับ วัดนี้เขาก็ยังมีพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ในถ้ำบนภูเขา ซึ่งทางเดินขึ้นไปสักการะองค์หลวงพ่อเนี่ย ทางเดินขึ้นเขาเนี่ยนะฮะ ผมว่ามีความท้าทายแล้วก็เหนื่อยกำลังดีสำหรับคนอายุ สามสิบห้า ปีอย่างผมครับ เดี๋ยวดู กินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาที่เดินขึ้นแล้ว มาดูเลยทางขึ้นเป็นงี้ ฮึบ อืม กี่ขั้นวะ นับได้นับ <laughs> แกนับนะ นับในใจ แล้วเดี๋ยวดูกันว่า
นับตั้งแต่ตรงไหนอ่ะ
ขั้นนี้ขั้นที่หนึ่ง เอาขั้นนี้ขั้นที่หนึ่ง ขั้นนี้ขั้นที่หนึ่งนะ หนึ่งนะ อ่า แล้วดูว่าข้างบน ถึงข้างบนแล้วจะได้เท่ากันหรือเปล่า ไปแล้วนะ
นี้มีตีระฆังด้วย
เออ แต่เราไม่ตีอ่ะ
อืม
เรานับอย่างเดียว เดี๋ยวเสียสมาธิ ไปแล้วนะ เรื่องนับขั้นบันไดนะครับ ผมไปนับมาหลายที่แล้ว ถ้าที่ไหนที่บันไดยาวๆเกินสักร้อยสองร้อยเกินสองร้อยขั้นเนี่ย นับไม่ค่อยจะจบหรอกครับ <laughs> ลืมก่อนนะ แต่อันนี้บันไดไม่ยาวครับ เลยนับจนจบ ขั้นนี้ขั้นที่ร้อยสิบห้า <laughs> เท่ากันไหม <laughs> ได้เท่าไหร่
ร้อยสิบ
โอ้โห เท่ากันเป๊ะ <laughs> โอเค มันก็ต้องเท่ากันแหละนะ ก็ควรจะเท่ากัน ต่อจากบันไดขั้นที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ เราก็จะเดินทาง ไม่ใช่เดินทาง เราก็จะเดินเข้าปากมังกรนะ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อถ้ำคูหามังกรสวรรค์ พอผ่านบันไดมังกรหนึ่งร้อยสามขั้นไปได้ ก็จะถึงถ้ำครับ เป็นถ้ำที่ประดิษฐานหลวงพ่อใหญ่ชินราช ถ้ำนี้สวยมากนะ ผมแนะนำให้ลองเข้าไปสักการะหลวงพ่อสักหน่อยนะครับ ถือว่าเป็นการพักเหนื่อยด้วยไปในตัว หลังจากนั้นนะครับ เป็นจุดที่ผมคิดว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ นั่นก็คือ <laughs> ทางขึ้นไปสักการะพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีนะครับ พูดง่ายๆว่าตั้งแต่บันไดขั้นแรกจนถึงถ้ำคูหามังกรสวรรค์เนี่ย เป็นเหมือนการ warm up นะ warm up สองร้อยกว่าขั้น ร้อยสามขั้น
เยอะกว่าเมื่อกี้
<laughs> เฮ้ยบ้าเมื่อกี้ร้อยสิบห้า
อ๋อ
เอออันนี้ร้อยสาม
นึกว่าร้อยสามสิบ
โอเค ก็สูงขึ้นมาอีกนะครับ สูงขึ้นมาอีก
จะได้เห็นมังกร
แต่ก็ยังไม่หมด ข้างหลังมีอีก อุ้ย เหนื่อยแล้ว
ลูกก่อน
เฮ้ย ไอ้กากเอ้ย แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว บันไดสองร้อยกว่าขั้นก็เหนื่อยแล้ว จะบอกว่าสุดยอด ตรงนี้มันก็ยังไม่สุดยอดนะ สุดยอดเป็นยังไง เดี๋ยวต้องขึ้นไปนะครับ คุ้มที่จะมานะ
ดูดิ
ถ้าเคยมาวัดถ้ำเสือแล้วก็เปลี่ยนบ้างนะฮะ มาวัดบ้านถ้ำดูบ้างนะฮะ วัดถ้ำเสือก็สวยนะครับ ลองไปดูคลิปเก่าได้นี่ โฆษณาขายของอีกแล้ว นี่คือด้านข้าง โอ้ฝนตกบันไดไม้ก็จะลื่นนิดนึงระวังหน่อย
อยากขึ้นไปไหมหรือเฉย
ขึ้นไปสิ แหม พูดนิสัยไม่เหมือนคุณบีเลยนะครับ คุณบีนี่ปกติต้องไปทุกทางนะครับ <laughs> มีทางที่ไหนให้เดินก็จะไปให้หมด <sighs> ยังอยู่ระหว่างก่อสร้างนะครับ under construction โอ้อ๋อ เฮงเจีย นาจา
ๆเฮงเจีย
หงอคง
เฮงเจียถูกแล้ว
จ้ะ ก็เฮงเจียไง
จะบอกว่าไม่ใช่นาจา
ไม่ใช่นาจา เฮงเจียจ้ะ ครับ ประมาณนี้ เออ สวยครับอันนี้ ไปต่อจ้ะ แต่ถ่ายตรงนี้ก่อน โอเคครับ อ่ะ ไป ไปต่อ ไปครับ ลุยกันต่อไป พอขึ้นมาถึงทางเข้าถ้ำคูหามังกรสวรรค์นะครับ ตรงนี้จะมีบันไดเหล็กนะฮะ บันไดเหล็กเนี่ยจะเป็นทางขึ้นไปยอดเขา เพื่อไปสักการะพระธาตุเกศแก้วจุฬามณีนะครับ ส่วนถ้าเดินตรงเข้าไปในห้องนะครับ คือโถงถ้ำจะเป็นทางเข้าไปสักการะหลวงพ่อใหญ่ชินราชนะครับ ข้างในสวยงามมากครับ ซึ่งโถงถ้ำเนี้ยผมว่าสวยมากนะ มีโซนที่เป็นหลังคาถ้ำเปิดแสงผ่านแสงส่องมาได้แบบโอ้โห สวยสุดๆไปเลยนะครับ ก็ชื่นชมความงามอยู่แป๊บหนึ่งครับ แล้วก็ออกมาขึ้นบันไดเหล็กเพื่อเดินต่อไปให้ถึงยอดเขาครับ ระวังศีรษะนิดนึงนะครับ ถ้าคุณสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด <laughs> ก็อาจจะชนได้ อือหือ
โอ้
โอ้โห เฮ้ย <laughs> โอ้โห จริงๆว่ะ
โห
ความ ความชันนี้
ยังไม่สุดเลย
ฮึบ ความชันนี้ ฮึบ ความบันไดเล็กนี้ เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
เมื่อกี้ตรงโค้งน่ากลัวมาก
เอาเรื่องเหมือนกันเว้ย
ยังไม่จบเลย
<laughs> มองกลับลงไปข้างล่าง เอ้ย เอาเรื่องเหมือนกันเว้ย ในกล้องดูไม่เท่าไหร่วะ ของจริงแม่งยิ่งกว่า
ไปยังอ่ะ
<laughs> ไปเชิญครับ ก็ยังอุตส่าห์มีขยะเนาะวันนี้
เขาก็อุตส่าห์มีถังขยะให้เนาะ
เออ
คนมันก็ยังจะทิ้งซี้ซั้ว
<laughs> อย่าด่าเยอะเหนื่อย <laughs> เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยจนด่าไม่ไหว
แต่ถือขึ้นมาก็สิ้นเรื่อง
จ้ะ เมื่อไหร่จะถึงยอดวะ
ก็เมื่อกี้ดูจากไอ้นั้นเราเห็นป่าวว่ามันสูงอ่ะ
เออ เห็นว่ามันสูง พระองค์สีขาวๆใช่ไหม
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอ
เป็นเจดีย์สีทอง
อ๋อ อ้าว คนเห็นคนละที่กันแล้ว <laughs> ตีกันตาย
เขาเนี่ยของวัดหนึ่งอะไรหัวแรกรู้
อ๋อคนละวัดอีกอะ ไปวัดนั้นด้วยไหม
ไปไหมล่ะ
<laughs> ไม่ไป
ไม่อันนั้นเหมือนต้องขับเหมือนต้องขับรถขึ้นไปเหมือนมันมีลานจอดรถข้างบน
อ๋อเหรอ
จะลองขับขึ้นไปไหม
เอาอันนี้ให้เสร็จก่อน <laughs> อย่าด่าผมนะผมกาก <laughs> เฮ้ย
อย่าไปเหยียบมันนะ
คล้ายๆกระสุนพระอินทร์
โอ้
แต่คงไม่ใช่
แล้วก็ ตรงนี้อย่างเยอะเลย
เหรอ
น่าจะมีป้ายให้กำลังใจ
<laughs> สู้ๆนะ อะไรเงี้ยเหรอ
โอ้เห็นหลังคาแล้ว
อู้เห็นหลังคาแล้วจริงๆด้วย ถึงแล้วเย่ ถึงสักที มีอีก <laughs> มีทางไปต่อ มี มีทางไปต่อ
ยังไม่เห็นเจดีย์สีทอง
โอเค ลุยครับลุย หนึ่งเจ็ดห้าสี่คืออะไรวะ ไม่รู้เขาเขียนไว้ที่พื้นนะ ถ้ำม้าอะไรวะ ถ้ำ
ม่านป่ะ
ม่าน ต้องไม่เอกดิวะ ถ้ำม้านวิจิตร ถ้าม่านต้องไม่เอกนะ
อุ้ย
อุ้ยอะไร
หยด
ขอโทษ <laughs> ห้องน้ำ <laughs> พักขอบแป๊บ <laughs>
จะถึงแล้วป่ะ
เออ
ไปเร็วไปเร็ว
เจดีย์สีทองว่ะ
ไม่รู้อ่ะเห็นแต่ อะไรก็ไม่รู้
น่าข้างบนเขียนถูก ถ้ำม่านวิจิตรเขียนใช้ไม้เอกแล้วถูกแล้วครับ ไหนดูสิ มันจะวิจิตรแค่ไหนเชียว เฮ้อ เฮ้อ อ้าว เป็นไรล่ะรีบมาสิ <laughs> เหนื่อยเหรออะไรแค่นี้เหนื่อย วาย
ลำพัน
<laughs> ยังไม่ถึงเว้ย โหนี่คือทางเข้าถ้ำเหรอเนี่ย อุ้ยตาย อุ้ยตาย
ใช่เหรอ
<laughs> เออใช่
ไม่เข้านะ
ไม่เข้าครับ โอ้โห
เข้าได้นี่หว่า
เข้าได้เข้าได้ นี่ไงมีเชือกให้ปีนกลับขึ้นมาด้วย
โหวิจิตรแค่ไหนอ่ะ
อยากรู้ก็ต้องไปดู ไปเปล่า
ลงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว พักก่อนดิ ไปตอนนี้นี่
โอ้ยไม่อยากลงอ่ะ
ไปตอนนี้นี่ไม่ไหวนะ พักก่อนนั่งพักก่อน
มันวิจิตรยังไงมันเห็นอย่างอื่นคือถ้ามันเป็นถ้ำอ่ะก็จะไม่ลงนะ
คือผม
search เลย
คือผมเพิ่งมาครั้งแรกครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้ครับ
อันนี้ถึงแล้ว
<laughs> ดีใจอะไรเบอร์นั้นเนี่ย <laughs> อุ้ยปาดเหงื่อแป๊บ เดี๋ยวถ้ำถ้ำถ้ำเราติดไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวค่อยมาด้วย
เออ เดี๋ยวก่อน ไปไปนั่งชมวิวนั่งพัก ขึ้นไปเจดีย์เลย
ไม่เห็นมีใครมาเลย
วันนี้วันจันทร์ไงคุณ
เดี๋ยว
เขาไปทำงานทำการกัน เนี่ยเดี๋ยวเราทำ ทำคลิปลง เดี๋ยวก็มีคนมา ต้องเชื่อมั่นว่ามีคนดูคลิปเราเยอะ อะไรอย่างนี้ เขาจะอยากตามรอยมา เห็นแก่ความทุ่มเทที่เราทำ ไอ้หาย โอ้ย
อย่าเหยียบนะ
ครับ อันนี้ก็เตือนกิ้งกือจัง โอ้ โอ้ เจดีย์ทองจริงด้วย ขอนั่งพักก่อน ไม่ไหว เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้ยแฉะ ไม่สนละ จุดนี้ไม่สนละ แฉะก็แฉะนั่งไว้
นั่นเห็นว่าถ้ำเสือด้วย
ไหน โอ้ เออ นั่นวัดถ้ำเสืออยู่นู่น โห คนดูไม่เห็นหรอก ในกล้องนี่เล็กมากเลย วิวนี้มันสุด มันได้ มันได้ วิวมันได้ สูงกว่าวัดถ้ำเสือเยอะเลยนะ
เยอะสิ
เยอะเลย ถ้าที่เดินขึ้นมาเนี่ย
วัดถ้ำเสือแค่ขึ้นจุดมังกรเอง
ถ้าเห็น ลิบๆตรงนี้นะครับ ตรงแถวๆนี้เนี่ย เนี่ย เห็นไหมที่นิ้วปลายนิ้วผมเนี่ย เนี่ยวัดถ้ำเสือ นะ ผมก็มองไม่เห็นนะในกล้อง <laughs> ว่า ว่ามันใช่หรือเปล่า เพราะในกล้องมันเล็ก ดูหลังจอมันเล็กมากเลย แต่ก็ประมาณตรงนั้นแหละครับ พระบรมธาตุแก้วจุฬามณี นาคบรรพบุรี เฮ้ย นาคพันบุรี ศรีเมืองกาญ ภาษาไทยไม่แข็งแรงอ่านผิดขออภัยครับ ถูกปะ
พระธาตุสิบสองนักษัตร
ขอบคุณ <laughs> อ่านซะง่ายเลย <laughs> อ่านบรรทัดบนสิ
อ้าวแต่ยังอ่านไม่จบ พระบรมธาตุเกศแก้วจุฬามณี
เออ มีเกตด้วยมองไม่เห็นเลยอะ เกตแก้ว จุฬามณี
จุฬามณีนาคพันบุรีมันจะอ่านพันบุรีหรือพันนบุรี
เออ พันบุรีแหละ
ศรีเมืองกาญ
โอเคครับ แปลว่าผมอ่านถูกตามนั้น
ไม่มี
ไม่มีเกต
เออ
อืม แต่ตอนนี้ถูกแล้ว ตอนนี้คุณบีกำลัง search อยู่นะครับว่า ถ้ำม่านวิจิตรนั้น คู่ควรกับการปีนลงไปดูหรือเปล่า
อ้าวเขานับไว้ให้แล้วอ่ะ
นับขั้นเหรอ
เออ
วาย นับผิดหรือเปล่า อ้าว ทำไมเราได้ร้อยสิบห้าเขาได้ร้อยสิบสี่อ่ะ
นี่ไง
เขานับผิดแล้วบอกให้เขามานับใหม่นะฮะ เว็บไหนเนี่ย
แต่ปากถ้ำถึงหางเขาได้ร้อยห้านะ
ที่ไหน เออ บอกเขามานับใหม่เขาเขานับผิดนะครับ
แกได้ร้อยสามไง
ผมนับได้ร้อยสามเขานับได้ร้อยห้า
แกนับได้เยอะ แกนับได้เยอะกว่าเขาขั้นหนึ่งบอกเลย
เอาเหอะ อ่ะ งั้นให้คุณผู้ชมมานับเองแล้วกัน ดูนะว่าใครถูก นี่ แล้วดูดิ
นี่ไงถ้ำ
อืม ถ้ำอะไร
ถ้ำที่ว่าเนี่ย
ถ้ำม่านวิจิตร เฮ้ย ก็สวยนะ ไปเปล่า
เป็นอย่างนี้จริงป่าวะ
จริงดิ แล้วเขาจะมาหลอกเราทำไม ปะ ตอนนี้อยู่หน้าถ้ำ หน้าปากทางเข้าถ้ำม่านวิจิตรแล้วนะครับ ไปไหม โอ้ยยุงเกาะหน้าเออไม่ใช่ยุงไม่ใช่ยุงหรือยุงวะช่างมันเถอะ
จริงเหรอ
ไม่อยากไปใช่ไหม มันก็ประมาณนี้ครับงั้นรอแป๊บหนึ่งแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวเราเข้าไปดูก่อน แป๊บหนึ่งขอเข้าไปดูนิดนึง อืม ได้ ได้ละมั้ง ดีอยู่เดี๋ยวก่อนนะจับเชือก
ที่มันผูกกับไผ่ไว้ไง แล้วก็
อ๋อผูกกับต้นไผ่ใช่ไหม บันไดมันก็มีแค่นี้แล้วก็ลงไปแล้วมันก็น่าจะสวยนะ
มันคงเป็นโถงอ่ะ
ไปไหมล่ะไม่ไปเหรองั้นรออยู่นี่แล้วกันเดี๋ยวเราไปเอง เดินได้ เดินได้ครับ อืม อ๋อเชือกมันสุดแค่นี้ เฮ้อ เชือกมันสุดแค่ตรงนี้มันเอาไว้ปีนขึ้นแค่เมื่อกี้แค่ตรงเมื่อกี้
ถ้าถึงโถงเลยอาจจะลง
ถึงโถงเลยมีไฟแล้วมีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย เออ
รอไหมอ่ะ
รอรอยากแค่นี้แหละไม่มีอะไร ยากแค่นิดเดียว ลงมา ไม่ได้ยากใช่ไหม เห็นไหมใครๆก็ทำได้ สู้ๆ อือฮึ นี่คือภายในของถ้ำม่านวิจิตรนะครับ ให้ดู มีเสียงค้างคาวด้วย
อ่ะไม่มีแล้วนี่
แค่นี้เอง ประมาณนี้ก็ติดไฟ สีแดงสีฟ้าสีเหลืองกันไปเรื่อยๆนะ ถ้ำเล็กๆครับผม ทางเข้ายากไปอย่างนั้นแหละ แต่เข้ามาแล้วก็ นิดเดียวนะ โอเคครับใครที่อยากมาออกกำลังกายนะแนะนำเลยนะฮะ วัด บ้านถ้ำนะ ได้ออกกำลังกายสมใจแน่เลยนะฮะถ้าขึ้นมาถึง
จริงๆมันมีอีกหลายถ้ำ
จริงๆมีอีกหลายถ้ำเลยนะครับมีทางแยกไปเรื่อยๆนะแต่ว่าเราคงเอาแค่นี้แหละไม่ไหวแล้วต้องขี่มอเตอร์ไซค์กลับกรุงเทพด้วย และทั้งหมดที่ผ่านไปนี้นะครับก็คือประสบการณ์การเที่ยวกาญจนบุรีเมื่อสองปีที่แล้วของผมนะครับ ถ้าใครหาเส้นทางท่องเที่ยวที่มีวิวสวยนะครับแล้วก็ไม่ต้องขับรถไปไกลๆผมแนะนำกาญจนบุรี เที่ยวแถวแถวโซนนี้ที่ผมมาวันนี้นะครับแถวแถวตัวเมืองเลยนะไม่ได้ไกลกันเลยไม่ต้องไปถึงสังขละบุรีก็ได้ครับไม่ต้องขับรถ สี่ห้า ชั่วโมง แค่สองชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเอง ขอบคุณที่รับชมนะครับยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตาม YouTube Channel ไปไหนมาบ้างแล้วก็ Facebook Fanpage ไปไหนมาบ้างไว้ด้วยนะครับ หลังโควิดผมว่าจะมีโปรเจกต์นะ เดี๋ยวจะชวนเพื่อนๆไปเที่ยวกัน ยังไงติดตามไว้ มีอะไรจะแจ้งข่าวกันใน Facebook นะครับ วันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ